ขึ้นฮะ อยู่แบบเป็นกันเองนะบรรยากาศชิวๆนะฮะ เพิ่มเติมสมาชิกไม่ใช่สมาชิกดิยินดีต้อนรับอ่าแขกเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ต้อนรับเลยครับ ให้ฉันรัก เลย วันพรุ่งนี้ อย่างไร ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าทนอยู่กับฉันเลย คนคนนี้ ไม่มีฉัน คงจะดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองเธอตรงนี้ล่ะที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน อย่างนั้นดีแค่ไหน อย่ากกังวลฉันไม่เป็นไร ไม่ขอให้เธอไปได้ดี ในทางของเธอ แต่คนก็รู้ เรารู้ดี คนคนนี้ ดีไม่พอที่จะทำให้เธอเป็นสุข อย่างนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้ เธอต้องเจอคนที่ดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองเธอตรงนี้ล่ะที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสีย ใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของเธอ ร้องได้นะช่วยได้ สวัสดีคุณทอมด้วยนะแค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ ให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอเคยฝันโอ้ ฉันคงดี ไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันต้องยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจโอ้ ที่ผ่านมาได้รักกัน แค่นั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ โอ้ ทางของฝุ่นนะฮะจากอะตอมนะครับผมก็เพลงช้ามาเยอะนะฮะเกสก็เยอะเพลงช้ามาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาปลุกให้ตื่นนะฮะ ออกมาแล้วเนี่ย <laughs> เขารู้หมดเลยเออ อ่าสวัสดีครูทอมด้วยนะครูทอมคำไทยนะฮะอยู่ตรงไหนฮะสวัสดีมากครับผม โอ้เป็นเกียรติมากรออยู่จริงๆให้มาจะโกรธแล้วเนี่ย ดีใจดีใจเฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปต่อกับงานครูทอมนะฮะ
กลับแล้วงั้นกลับ
ประชาสัมพันธ์หน่อยไหม
ได้
กับงาน Sing for Friends นะครับผมที่เอกมัยนะฮะซอยสิบนะครับผมก็จบจากงานนี้ไปต่อได้นะครับผมมีแต่งานบุญงานนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดซอยครับผิดซอย
ฮะ อ๋อเหรอจริงเหรอ
ขออนุญาตขึ้นมาประชาสัมพันธ์เองได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับงาน Sing for Friends นะครับคอนเสิร์ตการกุศลเหมือนกันครับผมระดมทุนเอาไปช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เอกวาดอร์ครับผม
ครับ อ่า
อ่าจัดที่สเปคบาร์นะครับอยู่ที่เอกมัยระหว่างซอยสิบสามกับสิบห้า
อ้าวเกือบไปผิดแล้ว
อ่า ไม่ใช่ซอยสิบซอยสิบปีที่แล้ว
เออ เออใช่ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวน้องแม็กได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปร้องที่นู่นเหมือนกัน
ไม่ร้องครับไปร่วมไม่เหลือไม่มีคิวไม่มีคิวอะ
อ๋อก็ดีร้องที่นี่พอแล้วนะครับ
อ่าขอบขอบคุณ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องแม็กซ์นะครับในวันนี้นะครับ
เกียร์เลย ขอบคุณครับ
ร้องให้เพราะนะครับให้สมกับที่แฟนคลับได้มาชมกันนะครับครับสาธุครับสวัสดีครับผม
ครับ สาธุ สวัสดีครับ โอเคนะครับผม หลายคนอาจจะง่วงเพลงเพลงช้าเยอะนะฮะเกสผมมีหลายหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นสาย entertain นะสายน่ารักกรุบกริบนะฮะ สายเสียงสายทรงพลังนะฮะ แต่สายต่อไปจะเป็นสายแบ๊วน่ารักนะฮะสไตล์เกาหลีนะวันนี้ผมกลัวแพ้เขานะผมเลยบอกพี่ออนนะช่างแต่งหน้าเขาแบบเกาหลีได้ไหมพี่เขาจัดให้เลยเป็นเกาเลย <laughs> เนี่ย เออ เอาตรงนะส่องกระจกก็ไม่ชินเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ชอบดีแปลกดีนะฮะ โอเคพร้อมหรือยังครับผม เออเอาแล้วถามนักไอ้นักร้องเนี่ยแหละ <laughs> สาเล่นสาเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรียนเชิญนะพี่แม็กพี่แม็กครับผมมามอบความสุขให้ทุกคนด้วยฮะ
สวัสดีครับ